เดือนหน่อยแล้ว ลักษณะวันนี้ทุกท่านมาถูกงานแล้วนะครับ ที่นี่ไม่ใช่งานแต่งงาน แล้วผมเองก็ไม่ใช่พนักงานขายเครื่องกรองน้ำหรือว่าพนักงานแบงก์แต่อย่างใด ชุดอะไรมันจะเข้ากับภาพยนตร์ขนาดนี้นะครับอ้าวยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ต้อนรับยอดมนุษย์เงินเดือนทุกคนเข้าสู่งานในวันนี้ งานวันนี้มีชื่อว่ายอดมนุษย์เงินเดือน Thailand Premiere A Night Without Boss เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ใครก็ตามที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะฮะสามารถที่จะระบายความในใจทั้งหมดได้ ระบายความในใจออกมาทุกช่องทางเพราะว่าวันนี้ไม่มีเจ้านาย อยากจะด่าเจ้านาย เจ้านายไม่ยอมขึ้นเงินเดือนให้ เวลาเจ้านายประชุมกับเราชอบพูดแรงๆน้ำลายกระเด็นออกมาจากปากขี้ฟันติดฟันหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เอาก่อนที่กิจกรรมบนเวทีจะเริ่มต้นขึ้นก็ต้องบอกแบบนี้นะครับ ยอดมนุษย์เงินเดือนของเราแล้วก็งานในวันนี้เนี่ยนะฮะต้องขอขอบพระคุณเลยนะครับ ปาร์ตี้นี้จัดขึ้นโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ Workpoint Pictures แล้วก็โต๊ะกลมนะฮะเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ก่อนเข้ามาในงานทุกท่านน่าจะได้ร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวบอกนิดนึงว่ากิจกรรมของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีอะไรให้ร่วมสนุกกันบ้างนะครับ บูธแรกก็คือบูธ Line to Nine มีไลน์ไหมฮะทุกคนน่าจะมีไลน์มี account ใช่ไหมครับ Line to Nine ก็เปิดโอกาสให้คุณไลน์อยากจะเขียนอะไรไปหาเจ้านายก็เขียนกันได้บริเวณบูธตรงนู้นเลยนะครับ อยากจะบ่นอยากจะด่าเจ้านาย อยากจะด่าไอ้พนักงาน HR อยากจะด่ายามหน้าประตูทุกอย่างสามารถบ่นได้ตรงนั้นนะฮะแล้วก็อีกบูธหนึ่งนะครับ นั่นคือบูธของการแจกเงินกับบูธ Beat the Bonus อันนี้ไม่ต้องลุ้นไอทีไม่ต้องลุ้นเงินเดือน ไม่ต้องลุ้นโบนัสปลายปี เพราะว่าตอนนี้เราจะแจกเงินกันที่บูธนั้น ยังไงก็ลองไปร่วมสนุกกัน แล้วก็รวมถึงอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็คือแจก iPad mini นะฮะ กับบูธที่มีชื่อว่า Super Salary Man Poster Frame ใครมีสมาร์ทโฟนอยากจะดาวน์โหลดนะฮะ เรามีแอปพลิเคชันหนึ่งจะมาแนะนำนะครับ นั่นคือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Super Salary Man Poster Frame แล้วก็อยากให้ทุกคนไปถ่ายรูปกับแอปพลิเคชันนั้น แล้วก็แชร์ขึ้นไปใน Facebook นะครับ Facebook ก็ลองไป search ในช่อง search นะครับว่ายอดมนุษย์เงินเดือน แล้วก็โพสต์ภาพกันขึ้นไปนะฮะ เดี๋ยวจะมี iPad mini 32 กิกแจกให้ไปเลย นี่คือ 3 กิจกรรมนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง ยอดมนุษย์เงินเดือน อยากเจอนักแสดงหรือยัง อยากเจอใคร เฮ้ยมันมีสองเสียงอ่ะ คือต้องบอกว่าออฟฟิศนี้เนี่ยเป็นออฟฟิศที่เต็มไปด้วยมนุษย์ที่หน้าตาดีมาก ถึงแม้จะเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่เป็นมนุษย์เงินเดือนที่หน้าตาดีสุดๆ แล้วมนุษย์เงินเดือนที่หน้าตาดีสุดๆเนี่ยเขาจะไม่ออกมาถ้าไม่มีเสียงกรี๊ดเรากรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว เขาบอกยังดังไม่พอขอดังอีกหน่อย อ้าวโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะไปตอกบัตรความสนุกกันเลยนะครับพร้อมแล้วไปเจอกับยอดมนุษย์เงินเดือนทั้ง4คนในวันนี้นะฮะคนแรกครับสาวบัญชีขี้เมาได้ใจดีเจต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ครับ เชิญจ้าโอ้โห วันนี้มาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายตายแล้ว สาวบัญชีขี้เมาได้ใจ อ้าวคนที่สองเด็กฝึกงานตัวแสบครับน้องเต๋า AF8 เศรษฐพงศ์พุทธา กรี๊ดดังๆเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะสาวบัญชีไปแล้วเด็กฝึกงานไปแล้วผู้ช่วยจิปาถะของเราท่านต่อไปน้องโบณัชลัยสุขมงคลครับ มาเลยฮะมาเลยครับ สวัสดีอันนี้ผู้ช่วยจิปาถะนะฮะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอ่ะ อีกคนหนึ่งคนสุดท้าย ต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าออฟฟิศไหนมีบอสหน้าตาดีขนาดนี้ให้เงินเดือน300ก็ไปทำ พร้อมจะเจอหรือยัง บอสเป๊ะแมนที่หล่อที่สุดในยุคนี้คุณติ๊กเจษฎาพรผลดี โอ้สวัสดีบอสครับสวัสดีบอสสวัสดีครับบอสครับโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนวิเกบอสเชิญครับเชิญทางนู้นฮะเชิญทางนี้เลยครับ
ครับ
โอเคฮะ
โอ้ พี่เต๋าครับ
ครับผม
ผมมีป้ายไฟด้วย
มีป้ายไฟมีป้ายไฟ คนในออฟฟิศไหนมีป้ายไฟเพิ่งเคยเจอคนในออฟฟิศนี้นี่แหละนะครับอ้าวโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ขึ้นมาบนเวทีแล้วขอถามบอสกันหน่อยนะฮะเป็นยังไงครับวันนี้ภาพยนตร์จะ
ครับ
ออกสู่สายตาสาธารณชนแล้วบทแบบนี้ก็เป็นบทที่พลิกนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับบอสครับ
ครับ ก็รู้สึกเผ็ดครับ
รู้สึกเผ็ดนะฮะเพราะว่าพลิกใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ ไม่อย่างนี้
มุกของบอส
ผมตั้งใจให้มันแป๊กครับ
อ๋อ
จะได้ผ่อนคลาย
ไม่แฟนบอสทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะพี่นะ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเราตื่นเต้นมาก
ครับ
นะครับ ที่ผลงานของพวกเราเนี่ยกำลังจะออกสู่สายตาประชาชนครับ แล้วก็สู่สายตาทั่วโลกในครั้งต่อไปครับ
ครับ ครับผม
ก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากครับ
แล้วบทที่พลิกครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยมีโอกาสสัมผัสชีวิตของมนุษย์เงินเดือนมาก่อน
อ๋อ
ก็เลยทำให้เราเข้าใจ
ครับ
พวกเขามากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่า พวกเขาต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นแรงพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาตินะครับ
โอ้โห
ครับ ก็ขอให้ทุกๆบริษัทมีบอสเหมือนผมนะครับ
เอ้ย
พี่ติ๊กต้องไปสมัครทุกที่แล้วพี่ติ๊ก
โอ้
ครับ
พี่ติ๊กต้องไปเป็นทุกบอสเลยพี่ทุกบริษัทเลย
ไปเป็นบอสทุกบริษัท
ได้ครับ
อ่
เหรอ
ได้ครับ
า
รีบจองตัวนะครับ
นะ โอเคโอเคผ่านบอสแล้วขอไปเป็นพนักงานทางด้านนู้นหน่อยนะครับ เอาเต๋าก่อนก็ได้ฮะเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของเราภาพยนตร์เรื่องแรกเนี่ยฮะ
อ๋อครับ เรื่องแรกในชีวิตเลยครับผม
เป็นยังไงบ้างล่ะ
โอ้โหก็ตื่นเต้นมากครับและนี่
ครับ
มาประกบกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ด้วยไม่ได้แบบอยากประกบแบบเล่นๆกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ก็ตื่นเต้นมากฮะ
เป็นไง อ๋อ
ผมดูพี่ติ๊กตั้งแต่โอ้โหหนัง ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับตอนนี้ก็
เอ๊ะยังไง
เต๋าครับ
ครับผม
เราอย่ามาพูดเรื่องอายุกันได้ไหมฮะ ตั้งแต่เด็กๆอีกแล้ว
เรื่องอายุเป็นเรื่องที่ละไว้อย่างนี้แล้วกัน
ก็ตื่นเต้นมากและดีใจมากครับ
ครับ ครับผมครับผมอาโบนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผม
เล่นเรื่องนี้เหรอคะ
ครับผม
ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นเรื่องเป็นสิ่งที่ใหม่มากในชีวิต คือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดแล้วก็ได้เล่นกับพี่ติ๊กด้วย
อ๋อ ครับผมครับผมมาถึงสาวขี้เมาครับตรงจุดนี้เป็นยังไงฮะภาพยนตร์เรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องแรกของพี่นะ
ค่ะ ไม่ใช่เรื่องแรกค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ตรงกับตัวเองเท่าไหร่
ทำไมอะครับพี่
เพราะเป็นผู้หญิงขี้เมา
อ๋อปกติชีวิตเราไม่เมา
โอ้ยไม่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยจ้า
ท่าทางพี่ไปแล้ว นะ มือไปแล้ว
เหมือนตัวเองอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่แบบรวยหนี้
อ่า
ติดสวยเอาอะไรสวยไว้ก่อนแต่ว่าในหนังอะไม่สวยเลย
อ่า เออ อ๋อ
แล้วก็แบบ
เสียใจไหม
ก็บอกผู้กำกับบอกว่าไม่เอาแก่ได้ไหมไม่เอาขี้เหร่ได้ไหมเขาบอกได้ได้หรอไม่แก่ไม่ขี้เหร่แล้วก็พอไปดูในหนัง
อ่า อ่า อืม
ไม่แก่หรอ ผู้กำกับบอกไม่แก่เลย
เดี๋ยวจะได้ไปตัดสินกันว่าเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูว่าแก่จริงหรือเปล่า
ก็หลอกเราจนกระทั่งวันถ่ายจบปิดก็
อ๋อ พอไปเช็คปุ๊บอารมณ์เสียนะ
โอ้นั่นน่ะสิวันนี้ก็เลยอัดโบท็อกมาแน่นแล้วนะคะ
<laughs>
ยิ้มอยู่นะคะตอนนี้ยิ้มอยู่
อันนี้คือที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนี่คือหมดไปกับหมอเหรอ
หมอด้วยโบท็อกด้วยทุกอย่างอะไรที่มันเกี่ยวกับผู้หญิงในผู้หญิงอะชอบช้อปปิ้งเราเพิ่งรู้ว่าคนในออฟฟิศอะชอบช้อปปิ้งออนไลน์มีใครเคยช้อปปิ้งออนไลน์ไหมคะ
มีไหมครับ
นี่ไง
เออ
คือเขาจะนั่งอยู่หน้าคอมแล้วอะไรที่เซลล์เขาจะซื้อเก็บไว้ก่อนใช้ไม่ใช้ไม่รู้เคยเป็นปะใช้ไม่ใช้ไม่รู้แต่ซื้อเก็บไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไหมเป็นไหม มีหลายคนเป็นนะ
เราเพิ่งรู้วิถีชีวิตตอนที่เรามาเล่นหนังเรื่องนี้ค่ะ
ครับผมครับผมหลายคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนน่าจะได้ไปดูเพราะว่าชีวิตของทุกคนน่าจะอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคย้อนมาถามบอสอีกครั้งปกติแล้วเห็นบอสแต่อยู่ในป่าวันนี้บอสมาอยู่เมือง
ครับ ครับ
ก็เลยอยากให้บอสเลือกครับเอาใน3คนนี้เลือกสัก2คน
ครับ
ถ้าเลือก2คนได้เอาเข้าป่าด้วยจะให้เขาเข้าป่าไปทำอะไรกับพี่ไปอยู่ตำแหน่งไหน
ผมเลื อกทั้งสามคนแล้วคนละตำแหน่งได้ไหมครับ
เอาได้ครับเอาตำแหน่งไหนดีฮะ
พี่ควรเลือกหนูเพราะว่าแรดคนอยู่ในป่า หนูจะเชี่ยวชาญ
เอาไหมพี่เอาไหม
เอาไหม
เอาไหมคนเอาไปอยู่ในป่าไหม
อ๋อค่ะ
ผมว่าถ้าเลือกต้นหอมเนี่ยครับ
อ่า
ให้ต้นหอมไปในป่าเพราะว่าเราจะไม่เหงา
อ๋อ
เพราะจะมีแบบ
ทั้งคืนแหละทั้งคืนไม่เหงา คุยทั้งคืนอ่ะ
รับรองซิสเตนรุ่นขึ้นรุ่นลงปาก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 อย่างนี้ ถ้าไปถึงตำแหน่งอะไรไม่เหงาไปช่วยคลายความเหงา
ไม่เหงา ใช่ครับ
โอเค
ใช่ entertain ครับ
โอเคโอเค
แล้วส่วนของสาวโบเนี่ยครับผมว่าตอนนี้รายการเราขาดคนที่เขียนสคริปต์
ฮะ อ๋อ
คำพูดต่างๆเนี่ยผมว่าให้สาวโบไปเป็นสคริปต์
อ๋อ script writer
ใช่ครับใช่เวลาพูดหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะได้แบบว่า
อ่า
มีให้เราอ่านได้
ครับ อ๋อ
ครับ
โอเคโอเค
อย่างเต๋า
แล้วเต๋าเอาไปทำอะไรเต๋าทำอะไร
อย่างเต๋าเนี่ยนะ เอาไปแบกของดีกว่าครับ
เราก็ไม่เข้าใจนะว่าแค่แบกของเขาก็กรี๊ดกันแล้วเนี่ยทำชอบให้เต๋าแบกของ
ของเขาเป็นเต๋าไงเต๋า
เอาทำไมถึงแบกของครับบอสครับ
ก็เพราะว่าเต๋าเป็นผู้ชายใช่ไหมครับแล้วก็น่าจะมีพละกำลังที่แข็งแรง
อ่า อ่า
แบกของพี่ติ๊กใช่ไหมฮะ
อ่า
โอ้
ของผมไม่หนักขนาดนั้นครับ
พูดจะเห็นภาพเลยอ่ะ
เห็นภาพไหมพี่เห็นภาพนะอ้าวโอเคโอเคสามตำแหน่งอันนี้หน่วย entertain อันนี้หน่วยเขียนสคริปต์แล้วก็ส่วนเต๋าที่เป็นหน่วยแบกของ
ค่ะ
แต่ของส่วนผมนะครับ
อ่า
เราต้องเดินขึ้นสู่จุดหมายปลายทางครับ
อ่า
เพื่อไปพิชิตหัวใจทุกๆคนนะครับ
โอ้โห